ล่าสุดค่ะยังหวีดกันต่อนะคะที่โมเมนต์ของน้องลิซ่าเรโดจาแคทค่ะสำหรับเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี Born Again ค่ะ ล่าสุดค่ะมีทั้งรูปภาพและก็คลิปนะคะ เปิดเผยออกมา อันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลัง เอ็ม วี Born Again นะคะ ขนาดเป็นคลิปเบื้องหลังก็ยังสวยมากๆ จะมีแบบเต็มให้ได้ชมกันไหมนะ ซึ่งเป็นคลิปสั้นๆนะคะ น้องลิซ่าเรแล้วก็โดจาแคทค่ะต่าง enjoy สนุกสนาน แต่ละคนก็มี part ส่วนตัวด้วยเนาะน่ารักมากๆค่ะ คือเขามีการตัดสลับสลับนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าอันนึงที่น่ารักมากๆเลยก็คือสาวๆนี่ค่ะมีการทำท่าเหมือนกับ ROCKSTAR นะคะอยู่ที่หน้ากล้องนะนะน่ารักมากๆค่ะ คือเป็นคลิปที่เปิดเผยออกมาจาก Photography angel xorozco น่ารักมากมายค่ะ เบื้องหลังก็คือ enjoy นะคะ แล้วก็แสนดื้อแสนซนกันมากๆเลย ชอบมากๆนะคะ ที่น้องลิซ่าทำมือท่านี้แบบร็อกเลยแม่ เรกับน้องลิซ่านะคะ อายุเท่ากันเกิดปี สี่สิบ ด้วยกันนะคะ น่าจะซนกันมากๆเลยใช่ไหมคะ ไม่โดจาคือพร้อมรบแล้วค่ะ แล้วก็มีภาพนี้นะคะเรียกได้ว่าสามสาวยืนอยู่หน้าโขดหินใดๆนะคะ ช่างมีพลังเสียนี่กระไร นอกจากนี้นะคะ ก็มีรูปภาพของเต้าลิส เป็นเบื้องหลัง Born Again ค่ะ เป็นลุคแรกเลยนะคะ ที่น้องลิซ่าโชว์เสียง vocal จะเต็ม ต่อมาก็จะมีคนสวยค่ะด้วยนะคะ อันนี้จะอยู่โซนด้านนอกหน่อยนะ ได้เห็นหมวกใดๆค่ะ นอกจากนี้ค่ะช่างภาพก็ยังได้ลงรูปภาพน้องลิซ่านะคะ กับต้นไม้กลับหัวนั่นเองเนาะ Adam and Eve จ้า ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ฝากทุกคนไป engage ที่ ไอ จี ของช่างภาพของเราด้วยนะ Photography อันนี้ไปดูจากเว็บไซต์นะคะ น่าจะเป็นโฉมหน้าของพี่เขานั่นเองเพื่อนๆ เพราะว่ามีการแนะนำเอาไว้ค่ะ ต้องฝากทุกคนไป engage ที่ ไอ จี ของช่างภาพของเราด้วยนะคะ
In the car top down like shades on. Kiss me under the Paris twilight. If you try just a little more times, I would make you Kiss me under the Paris twilight. A believer. Would it show you what it's like? Kiss me under the Paris twilight. Single night.